สวัสดีค่ะ เอ็น เอส บี นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ เอ็น เอส บี จะมาแนะนำเก้าอี้สำหรับ work from home ที่บ้านนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น best seller ของทางร้านเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติยังไงไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ วัสดุด้านหลังพนักพิงจะผลิตจากผ้าเน็ตตะข่ายนะคะ ตัวเบาะ ตัวนี้หนาแล้วก็นุ่ม ตัวนี้ก็ผลิตจากฟองน้ำแล้วก็หุ้มผ้าค่ะ ทำให้นั่งทำงานนานๆสบายนะคะ ไม่ร้อนค่ะ ระบายอากาศได้ดี สำหรับตัวด้านหลังนะคะ ตัวนี้ดีไซน์มาสวยมากๆเลยค่ะ จะมีโค้งนะคะ สองเส้นสำหรับรับหลัง แล้วก็จะมีตัว support ให้นะคะ ตัวนี้โค้งเว้ารับหลังได้ดีนะคะ ทำให้นั่งทำงานนานๆ ไม่เมื่อยล้า แล้วก็แก้ปัญหาออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ ส่วนตัวเท้าแขนนะคะ ตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำได้ เพียงแค่กดแล้วก็ดึงขึ้นหรือว่าดันลงนะคะ สามารถปรับตามการใช้งาน ของเราได้เลยค่ะ ส่วนวัสดุขาตัวนี้นะคะ จะผลิตจากเหล็กชุบโครเมียมค่ะ จะรูปทรงแมงมุมนะคะ รับน้ำหนักได้ดี แข็งแรงค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึงร้อยกิโลกรัมเลยค่ะ แล้วก็ส่วนสำคัญที่อยากจะแนะนำสำหรับเก้าอี้รุ่นนี้เลยเนี่ย ที่ว่าขายดี best seller ของเรา มีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งเลยที่ลูกค้าจะชอบมากนะคะ ก็คือคนที่ตัวสูงนะคะ มีปัญหาในการเลือกเก้าอี้เลยหลักๆ ก็คือเวลานั่งเก้าอี้เนี่ย ขาจะเกยค่อนข้างเยอะนะคะ เกยออกมาทำให้ปัญหาเวลาการนั่งทำงานนานๆเนี่ย ลูกค้าก็จะปวดเมื่อยนะคะ นั่งไม่สบาย ส่วนตัวนี้นะคะ ข้อดีพิเศษของเขาเลยก็คือเบาะตัวนี้นะคะ สามารถเลื่อนมาข้างหน้าได้ค่ะ ตัวเลื่อนจะอยู่ด้านใต้ฝั่งซ้ายมือค่ะ ก็คือกดแล้วก็ดึงเบาะเข้าหาตัวเอง ปล่อยแค่นี้ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่ ลูกค้าจะชอบมากๆ ก็จะเป็นเรื่องของการเอนค่ะ ตัวนี้สามารถปรับเอนได้เต็มที่เลย แล้วก็ กดล็อกเบาะด้านนี้เลยค่ะ กดลงไปเลย เขาก็จะล็อกอยู่ที่ระดับนี้นะคะ ทำให้การพักผ่อนของเราเนี่ยสบายมากขึ้น สามารถเล่นโทรศัพท์หรือว่าดูซีรีส์อะไรได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นการนอนพักผ่อน อันนี้ก็ได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ แนะนำมากๆสำหรับคนที่ตัวสูงหรือว่าขายาวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อ contact ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปพักผ่อนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ทำไมมันไม่หมุนให้หนู